ได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ที่พี่ยอดกำลังเตรียมอยู่ และผมเพิ่งรู้ว่ารูปแบบแบบที่พี่ยอดทำเขาเรียกว่า toppola
toppola ครับ
ก็คือการทำตู้แคมป์กับรถยนต์นั่งที่วางอยู่บนท้ายรถกับหลังคาแบบนี้นะครับ กับรถเก๋งนี่แหละนะรถเก๋ง4 ประตู
ครับรถเก๋งสี่ประตู
เมื่อกี้พี่ยอดบอกว่าถ้าเป็นรถแบบไหนนะครับ
ลิฟต์แบ็ก
ออริแบ็กก็จะดี
ลิฟต์แบ็กก็จะดีอย่างเช่นซาร์พริอุส
อืม
ที่ยกฝาท้ายออกแล้วก็จะมีพื้นที่โล่งที่ท้ายรถมากกว่า รถเก๋งทั่วไปที่ฝากระโปรงเล็กๆนะฝากระโปรงท้ายจะใหญ่
อ่า ครับมากกว่าซีดาน
มากกว่าซีดาน
คำว่า toppola มีที่มา คือในต่างประเทศเขาเรียกกันเป็นคำสามัญไปเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ฮะ ฮะ เป็นยี่ห้อ
ครับ
หนึ่งที่ทำสำหรับรถซาบ
ที่ทำตู้แบบนี้
ฮะ
ติดตั้งกับรถยนต์
รถ ซาบ
ยี่ห้อซาบ